หั่นพริกแช่แข็ง แบ่งพริกออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1คือ ตากแห้ง ส่วนที่2คือ ทำซอส ส่วนที่2คือทำซอสพริก สีส้มกับสีแดง ผสมสีส้มผสม หอมใหญ่แล้วก็ สับปะรด สีส้มแต่สีส้มนะพริกสีส้มอันเนี้ย ก็เลยออกมาเป็นเหลืองๆแต่สีแดงนี่ไม่ได้ผสมอะไร ส่วนที่2ก็ทำซอสส่วนที่3คือหั่น ถ้าใหญ่ก็ผ่า4เล็กก็ผ่า2ผ่าตามยาวเลย สีแดงนี่ไม่ค่อยเสียเพราะว่าเขาจะเผ็ดกว่าสีส้มสีส้มไม่ค่อยเผ็ดหนอนกิน ทำไมถึงต้องหั่นใช่ไหม เราเข้าฟิต เข้าแช่แข็งทั้งลูกก็ได้ใช่ไหมบางทีข้างในมันเป็นเชื้อรา หนอนมั่งมันจะแบบข้างในมันกวงน่ะเนี่ยมันแฟบๆนุ่มๆอย่างเงี้ย คล้ายๆกับ พริกหยวกน่ะแฟบๆมันไม่แน่นเหมือน พริกจินดาเราพริกจินดาเรามันแน่น เราก็เลยจำเป็นต้องมาผ่าอย่างนี้ ตัดขั้วออกแล้วก็ผ่า2ผ่า4แล้วแต่ขนาด เดี๋ยวจะให้ดู นี่ที่เราผ่าออกมามันมีเสียมั่งเชื้อรามั่ง เราต้องเลือกน่ะ กินทั้งปีซอส สีเหลืองสวยแต่ไม่ค่อยเผ็ด สีแดงนี่บาดใจเผ็ดได้ใจเลยสีแดง แค่10ต้นเองนะนี่ ยังไม่หมดยังเหลือสีเขียวเดี๋ยวเสียสีเขียวก็ต้องมาหั่นแบบนี้อีก เดือนหน้าก็จะติดลบก็คือเหมือนก็แช่แข็งอยู่ข้างนอกอะ เอามาให้เพื่อนๆดู พริกแบ่งเป็น3ส่วน เอาไว้กินประเทศที่มีหิมะ เขาจะต้องถนอมอาหารเพราะว่าในตลาดไม่มีพริกเผ็ดขาย เราคนเอเชีย เราต้องกินเผ็ดมันถึงจะมีแรงอะถ้าไม่กินเผ็ดเนี่ยไม่มีแรงต้องกินพริกอะ <laughs> พริกรสชาติเผ็ดอะไม่ใช่พริกหวานแบบเขาอะ เรามันอยู่ในสายเลือดเราเนาะพริกเผ็ดเนี่ยมันต้องกินจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ต้องกินเผ็ดอะ มันมีแรง <laughs> มีแฮงมีแฮง อย่างสวยเลย ซอส ซอสก็ดูใน YouTube เอา หั่นหั่นแล้วก็เอามาต้มต้มเสร็จแล้วก็ไปปั่นเอาไปปั่นปั่นเสร็จแล้วก็มากรองแล้วก็ปรุงรส น้ำตาลเกลือ น้ำส้มสายชูสามอย่าง เหมือนดองผักเลย ดองผักกับน้ำตาลเกลือน้ำส้มสายชูสามอย่าง เพื่อไม่ให้เขาเสีย พอเรา ตอนทำซอสอะ ขวดนี่ก็คือว่าเราต้องลวกน้ำร้อนหมดเลยนะลวกทั้งฝาทั้งขวด พอเราต้มเดือดปุบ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 แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็มากรอกกรอกปิดฝา ปิดฝากรอกจนหมดปิดฝาปุ๊บ แล้วเราก็เอาผ้าน่ะรองตูดหม้อผ้ารองตูดหม้ออยู่ข้างล่างเนี้ยเราเอาขวดมาเรียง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 แล้วก็เปิดไฟเบาๆถ้ามีซึ้งก็นึ่งซึ้งก็ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ก็20 นาทีนะ ต้องนับจาก ช่วงน้ำร้อนแล้วน่ะเหมือนกับฆ่าเชื้อไปในตัวแล้วก็ ฆ่าเชื้อภายนอกแล้วก็ภายในไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันจะได้ไม่เสีย ไม่เสียนี่ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะเพื่อฆ่าเชื้อไง ให้มันสุกขึ้นไปอีกฆ่าเชื้อภายนอกภายในอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้ฝาเงี้ยมันจะผนึกติดเต็มที่เลยฝานี่แล้วก็ ปิดแน่นตอนที่เรากรอกอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือตอนที่เราจะมาต้มเนี่ยก็ต้องปิดแน่นตั้งแต่ตอนกรอกแล้วก็มาตั้งนี่ใส่น้ำประมาณครึ่งนึงอ่ะครึ่งของขวดเนี่ย แก๊สนี่ให้เบาเบา เต็มที่ก็คือเอาสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันจะค่อยๆเดือดไปมันอุ่นอ่ะ เอาฝาปิดด้วยนะฝาครอบอันนี้เอาฝาออกไปแล้วต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาให้เพื่อนๆดู ทางเอเชียไม่มีหิมะนะเราซื้อกินก็ได้ใช่ไหม <laughs> แต่ประเทศที่ มีหิมะน่ะเขาจะถนอมอาหารเพราะว่าปลูกพอปลูกปุ๊บผลผลิตเยอะพอเป็นผลผลิตเยอะเราก็ต้องถนอมอาหาร จริงๆก็ไม่อยากทำไม่อยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไงแต่ว่ามันจำเป็นต้องทำ <laughs> ทำไว้กิน พริกเผ็ดมันไม่มีขาย ซอสพริกนะของ ประเทศเมืองหนาวนะมีรูปพริกแบบเผ็ดเลยนะพอซื้อมากินโอ้ยไม่เผ็ดอ่ะ กินก็แบบเครื่องเทศแรง ซอสเมืองหนาวนะ ซอสพริกบ้านเรา ส่งมาขายเมืองนอกเขาก็ ปรับตามประเทศเมืองหนาวนะไม่ค่อยเผ็ด พอเราซื้อมากินแล้วมันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะซอสอ่ะ เอามาให้เพื่อนๆดู การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก โอ้โห เป็นบทเรียนมากๆสำหรับในชีวิตเรา อยู่เมืองไทย มันไม่ได้เป็นแบบนี้ไง พอเรามีสามีที่อยู่ประเทศที่มีหิมะเนี่ย เราก็ต้องรู้จักวิธีถนอมอาหาร ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูที่เข้ามาติดตามกัน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนมากๆ ที่เข้ามาดูมาติดตามกันนะ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ย จะหงายหลังซะแล้ว